จะไม่ไปไลฟ์อัปเดตวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงนะครับการเริ่มต้นทำ Facebook ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต้องเริ่มอย่างไรนะครับ ใครเป็นผู้รอดก็คือชนะในเกมนี้นะครับ อา
อืม
คือมันก็ยังมีคนรอด มันก็มีคนที่ทำแล้วดีนะครับ แต่ในเพจ Facebook เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย อ่า หลาย ๆ คนก็น่าจะเริ่มต้นแล้วนะ แต่มือใหม่บางคนก็ยังไม่ ยังไม่รู้จักเพจ เพจ Facebook
อืม ใช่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 
อา ยังแยกไม่ออกเพจ Facebook กับโพรไฟล์
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
เออ
อันนี้ต้องแยกแยกให้เป็นก่อนนะครับว่าเพจ Facebook กับโปรไฟล์แตกต่างกันยังไงครับอ่ะเอาง่ายๆนะครับเพจ Facebook กับโปรไฟล์แตกต่างไงอ่ะโปรไฟล์ Facebook ก็คือเหมือนเป็นก็คือโปรไฟล์ Facebook ที่เราสมัครมาแล้วก็เป็นตัวตนของเราหรือเป็นชื่อนามสกุลเรานี่แหละที่ไว้สำหรับเอ่อเล่น Facebook กับเพื่อนอ่าเข้ากลุ่มอะไรเงี้ยโพสต์คอนเทนต์ที่เป็นของตัวเราเองอันนั้นคือเขาเรียกว่า Facebook Profile เนาะก็คือเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวสำหรับเราทีนี้อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ไม่มีอะไรอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันนะครับก็คือโปรไฟล์ส่วนตัวของเราก็คือที่เราเล่นทีนี้ต่อมาคือเพจล่ะเพจ Facebook คือยังไงอ่ะเพจ Facebook อ่ะหลายคนจะสับสนว่าเพจ Facebook กับโปรไฟล์ส่วนตัวคืออันเดียวกันทีนี้อ่ะต้องบอกก่อนว่าเพจ Facebook เนี่ยก็คืออ๋อเพจที่แยกออกมานะครับให้แยกออกมาเป็นทำเป็นแบบตัวตนของเราธุรกิจของเราอะไรอย่างนี้หรือเราต้องการสร้างตัวตนนะครับซึ่งซึ่งเพจเนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าโปรไฟล์ส่วนตัวเป็นอยู่ตัวอันอยู่ข้างบนอ่าเป็นเหมือนตัวอันอยู่ข้างบนแล้วเพจอยู่ข้างล่างก็คือต้องมีต้องมีเอ่อ Facebook ส่วนตัวก่อนถึงจะมีเพจได้อ่า Facebook ส่วนตัวสร้างเพจขึ้นมาประมาณนี้นะครับทีเนี้ยเพจเนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออะไรล่ะทำธุรกิจสร้างตัวตนอะไรเงี้ยจริงๆหลักๆก็คือทำธุรกิจนั่นแหละนะครับเพจมันเกิดมาเพื่อการทำธุรกิจทำให้คนติดตามได้มากขึ้นแล้วก็เอาไปยิงแอดหรือทำทำฟังก์ชันสำหรับการทำธุรกิจได้มากกว่าการเป็น
อืม
Facebook ส่วนตัวอ่าพูดง่ายเพจอ่ะเหมาะสำหรับการทำธุรกิจมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเพจนะครับนี้วันนี้ถ้าทำธุรกิจเนี่ยเออถ้าใครต้องการทำธุรกิจบน Facebook เนี่ยก็ต้องมีเพจ Facebook อ่าต้องเรียกว่าต้องมีเพจ Facebook ก่อนถ้าไม่มีเพจ Facebook เนี่ยคุณจะขายบนโปรไฟล์ส่วนตัวได้ไหมได้แต่
อืม
มันมีข้อจำกัดเยอะเอาง่ายๆเลยข้อจำกัดอะไรบ้างหนึ่งยิงโฆษณาแบบพวกตระกูลพวก retargeting อ่ะ retargeting คือการยิงให้คนเห็นซ้ำอ่ะไม่ได้อ่ะอันนี้อันนี้เนี่ยเสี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 ยเปล่าเลยสองคือตัวของระบบการชำระเงินก็ไม่ได้เหมือนกันอ่าระบบการชำระเงินแบบแบบของเพจเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ามันก็ก็มีข้อเสียพวกเนี้ยเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยเออเนี่ยแล้วมันมันมีอีกหลายอย่างคืออ่ะขายบน
ไม่ได้
Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็ทำให้ตัวเองอ่ะไม่เป็นมืออาชีพอ่าไม่เป็นมืออาชีพก็คือมันดูเหมือนแบบเราเป็น เอาส่วนตัวมาขายเฉยๆอ่ะเออเอามาส่วนตัวมาขายเฉยๆแบบไม่มีเพจอะไรเงี้ยไม่มีเพจให้ติดตามมันก็จะแบบคนมันคือเอาเอาตรงคนใน Facebook มันถูก เล่น Facebook มาเป็นสิบ สิบปีละก็ ก็เลยรู้สึกว่าเออต้องติดตามเพจกันเออติดตามเพจเพราะว่าถ้า Facebook ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันแค่เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเขาแต่ถ้าแบบฉันจะซื้อของฉันจะติดตามธุรกิจหรือฉันจะอะไรเงี้ยฉันขอติดตามเพจมากกว่านะครับตรงนั้นเนี่ยเพจ
คือถ้าช่วงเริ่มต้นน่ะ
ไปเยอะ
ช่วงเริ่มต้นน่ะ เราก็ใช้โพรไฟล์ ใช่เปล่า แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากจะเอาโพรไฟล์ส่วนตัวไปยุ่งกับธุรกิจเลยอะ
ใช่
เราก็ต้องเปิดเพจเพื่อแยกออกมา
ใช่
อ่า เพื่อแยกเป็น เป็นกลุ่มลูกค้าออกมา เพจก็ส่วนเพจ โพรไฟล์ก็ส่วนโพรไฟล์ พอเราเปิดเพจเนี่ยเป็น
อืม
บิสิเนส หรือบางคนน่ะ อย่างของผมอะเปิดตัวตนด้วย ใช่เปล่า ของโพรไฟล์ตัวเองด้วย แล้วก็แยกออกมาเป็นเพจ เป็นเพจตัวตน อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีโอกาสในการทำ อ่า เติบโตได้ง่ายกว่า เพราะว่าในโพรไฟล์ส่วนตัวมันตันอยู่ที่
อืม
ห้าพัน อ่าห้าพัน
อืม
friend นะครับ ส่วนเพจเนี่ยมันจะสามารถเติบโตได้
อืม
อา สามารถเติบโตได้ อย่างเพจ อ่า โพรไฟล์ผมตอน ต ตอนเนี้ย ค คนติดตามก็ประมาณหลักหมื่น ใช่เปล่า แต่โพรไฟล์มัน อ่า แต่เพจเนี่ยมันอยู่ประมาณ แสน กว่า
อืม
นะครับ อา นี่เนาะ ทีเนี้ยถ้าเรา
มีจำนวนผู้ติดตาม
ใช่ พูดอะไรนะ?
<laughs> มีจำนวนผู้ติดตามด้วยนะครับ
อา ทีเนี้ยถ้าเราเริ่มเปิดเพจใหม่อะ เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้เปิดเพจยากเนาะ
อืมใช่ใช่เปิดง่ายนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเวลาเปิดเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าวิธีเปิดยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยเวลาจะสร้างเพจนะเอาเอาอิงกับเอ่อตัวของบนคอมพิวเตอร์ก่อนละกันนะครับเอาเอาคอมพิวเตอร์เป็นหลักก่อนนะฮะ
เวลาเปิดเพจอยาก อยาก เวลาทำทุกอย่างอยากจะให้ทำอยู่ในคอมพิวเตอร์เป็นหลัก
ใช่ ใช่ใช่ นะครับ อ่ะให้เราเข้ามาโปรไฟล์ส่วนตัวของเราก่อนนะครับก็ที่มันเป็นหน้าหน้าฟีดเงี้ยอ่ะทีนี้มองหาทางด้านซ้ายอ่าหาทางด้านซ้ายนะฮะ เลื่อนหาอันที่เขียนว่าธงสีส้มที่เขียนว่าเพจอ่าให้เรากดเข้าไป นะครับ มันก็จะเจอแบบนี้ทีนี้เราไปกดตรงด้านซ้ายนะครับเขียนว่าบวกสร้างเพจใหม่จะเจอหน้าตาประมาณนี้อ่าจะเจอหน้าตาประมาณนี้ละอ่ะอันนี้คือหน้าที่เราต้อง set up และ set up หรือสมัครนะครับทีนี้ก่อนเปิดเพจเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราจะเปิดเพจไปเพื่ออะไรสิ่งสำคัญเราต้องรู้นะครับว่าเราทำไปเพื่ออะไรทำธุรกิจอะไรสินค้าประเภทไหนคือไม่ใช่แบบเปิดเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็จริงๆเปิดทิ้งไว้ได้ไหมก็ได้แหละบางคนเปิดเปิดทิ้งไว้เพื่อ warm เพจก็มีเพราะว่ายุคเนี้ยต้องบอกก่อนวันทุกวันเนี้ยถ้าเราเปิดเพจใหม่ขึ้นมาเราไม่สามารถยิงโฆษณาได้ทันทีอ่ะเขาเขากันการสแปมแล้วก็มิจฉาชีพแต่ทีนี้อ่ะเอาเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องเพจอย่างที่บอกไปเราต้องรู้นะครับว่าเราต้องทำเพื่อเพื่ออะไรทำสินค้าเกี่ยวอะไรอันนี้ต้องต้องต้องลงลง detail นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะมันมันก็เหมือนเราสร้างเฉยๆแต่มันชื่อเพจมันเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้ในอนาคตมันเปลี่ยนได้แต่มันต้องรอเวลาเออต้องเดี๋ยวรอเวลานิดนึงดังนั้นเนี่ยเออถ้าถ้าวันนี้คุณจะสร้างเพจอะไรกันก็ ลองสร้างจากตัวที่คุณอยากทำธุรกิจนั่นแหละสร้างขึ้นมานะครับหรือถ้าแบบคุณมีหลายสินค้าคุณก็สร้างรัวๆก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้มัน warm เพจก่อนทิ้งไว้สักพักหนึ่งทุกวันนี้คุณปฏิเสธไม่ได้คุณทำธุรกิจบน Facebook เนี่ยคุณไม่ยิง ad นี่อยู่ยากมากเลยจริงๆนะครับอยู่ยากมากจริงๆอ่ะนี้เราสังเกตไหมครับด้านด้านซ้ายเนี่ยจะมีคำว่าชื่อเพจอ่ะเราก็ตั้งชื่อเพจของเรานี้วิธีตั้งชื่อเพจเนี่ยอ่ะสำหรับทำธุรกิจใหม่ๆนะครับทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ เราควรจะตั้งไงล่ะก็ อย่างแรกอ่ะสมมุตินะครับผมขายต้นไม้มงคลนะ ชื่อใบบุญก็ได้อ่ะชื่อใบบุญเนี่ยอ่ะชื่อแบรนด์ใบบุญเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือไงก็คือ เราต้องมีคำว่าต้นไม้มงคลก่อน อันนี้คือคีย์สำคัญนะครับขายอะไรควรจะมีชื่อสินค้านั้นอันอันนี้อันนี้อันแรกเลยนะครับชื่อเพจเนี่ยขายอะไรต้องมีชื่อสินค้านั้นคือถ้าไม่มีนี่ลำบากมากเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณจะพลาดลูกค้ากับลูกค้าที่แบบเขามา
อืม
search ค้นหาบน Facebook ไปเยอะ เยอะเลยแหละเรียกว่ามันก็จะมีแบบสมมุตินะครับถ้าคุณไม่ยิง ad เลยแต่เพจคุณเนี่ยเขามา search หา แล้วคุณดักชื่อเอ่อเรียกว่าชื่อสินค้าที่คนค้นหาอยู่แล้วมันจะมีโอกาสที่คน
ถ้า
search มาเจอแล้วมีโอกาสปิดการขายได้ด้วย
คือถ้าเรา ถ้าเราแบรนด์เรายังไม่ดังอะ คือ keyword อะสำคัญ
ใช่
keyword สินค้าในการตั้งชื่ออะสำคัญ เวลา search อะคนมีโอกาสเจอ ถ้าคนยังไม่มีใครใช้ด้วยเนี่ย โอกาสเจอสูงมากเลย
อืมถูกต้องถูกต้องแล้วโดยเฉพาะอ่ะถ้าผมผมแถมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีหน้าร้านอ่ะมีหน้าร้านอยู่ต่างจังหวัดเอออยู่ต่างจังหวัดเนาะหรือมีหน้าร้านก็ได้อ่ะผมแนะนำนะครับมีชื่อสินค้าตามด้วย location ที่คุณอยู่เช่น ร้านขายต้นไม้มงคลชลบุรีอย่างเงี้ยร้านขายต้นไม้มงคลบางแสนอะไรเงี้ยใส่เข้าไปนะครับเอออันนี้อันนี้อันนี้การันตีเลยว่าคุณจะได้ลูกค้าท้องถิ่นเข้ามาแน่นอนเออนี่การันตีเลยนะเพราะว่าเอออย่างผมเปิดเพจใหม่เนี่ยเออที่บ้านเนี่ยก็เปิดทิ้งไว้นั่นแหละไม่ยิง
อืม
ad สักบาทเลยนะครับทุกวันนี้ก็คนก็เข้ามาถามตลอดเพราะว่ามันดักคำไว้เออมันดักคำไว้ใน location คนอาจจะไม่ได้แบบทักวันหนึ่งเยอะอะไรหรอกแต่ว่ามันได้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเออเรียกอย่างนี้แล้วกันคุณถ้าคุณไม่ยิง ad คุณก็ดักด้วยชื่อสินค้าตามด้วย location นะครับอันนี้สำคัญมากนะคือมันจะช่วยได้เยอะจริงๆร้านขายต้นไม้มงคลอ่ะอ่ะแล้วชลบุรีอ่ะอย่างนี้นะอ่ะ
พระรามสาม ชลบุรี
อ่ะ บายอะไรก็ได้อ่ะบายใบบุญอ่ะบายก็คือใบบุญก็คือชื่อแบรนด์คุณนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อา
จบ อืมนะครับนี่นี่ก็ชื่อชื่อชื่อเพจคุณลองประมาณนี้ดูก่อนอันนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นเลยนะแบบยังไม่ได้ต้องการทำแบรนด์จัดจัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครตั้งใจจะทำแบรนด์เลยอะไรเงี้ยก็ชื่อชื่อแบรนด์เดียวก็ได้นะครับแนะนำอย่างนี้ก่อนแล้วกันคือเราทำธุรกิจอะเริ่มต้นเราก็ต้องการตังค์เนาะดังนั้นก็ดักอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ะต่อมาหมวดหมู่นี่สำคัญมากนะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับหมวดหมู่คืออะไรนะครับหมวดหมู่ก็คือ การตั้งค่าว่าเพจเนี่ย เราต้องการลูกค้ากลุ่มไหนแล้วเป็นหมวดหมู่กลุ่มไหนอ่า
<unintelligible> อืม
ดังนั้นถ้าคุณใส่หมวดหมู่ที่มั่วมันมีส่งผลอะไรบ้างอ่าส่งผลต่อการ search ค้นหาอย่างแรกคือการ search ค้นหาของในบน Facebook คนที่ search มาอาจจะไม่เจอเราก็ได้ถ้าเขา search มาอะไรอย่างนี้ก็ก็มีสิทธิ์อ่ะอย่างที่สองคือเอ่อหมวดหมู่เนี่ยก็คือเป็นการช่วย เอ ไอ เรียกว่าช่วย เอ ไอ แล้วกันช่วย เอ ไอ ให้รู้ว่าเอ้ยเราต้องการลูกค้ากลุ่มไหน อ่ะถ้าเราใส่กลุ่มที่ถูกต้องมันก็ช่วยทำให้เวลาเรายิง ad ก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าใส่ผิดมันก็อาจจะแบบเราไม่มีตัวช่วยสำหรับมันให้แบบเข้าใจว่าเออเราต้องการลูกค้ากลุ่มไหนดังนั้นหมวดหมู่ต้องเลือกให้ตรงด้วยอ่ะสมมติเราขายต้นไม้
อืม จะได้นำส่งได้ถูกต้องตามกลุ่มเป้าหมาย
นี่เราก็พิมพ์ว่าต้นไม้อ่ะดูซิต้นไม้มีไหมถ้าไม่มีอ่ะหาใกล้เคียง
บ้าน
บ้านนี่นี่บ้านหรือ
จัดสวน
ร้านบ้านหรือสวนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ นะครับอันเนี้ยใกล้ใกล้เคียงเลย คือหลักการหาหมวดหมู่ใกล้เคียงคือหนึ่งคำตรงสินค้าถ้าไม่เจอก็ดูว่าพฤติกรรมของลูกค้าที่จะซื้อสินค้านั้นน่ะมีความสนใจเรื่องอะไรอีก อ่ะต่อยอดกันนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งหมวดหมู่เนี่ยใส่ได้ขนาดไหนก็สามหมวดหมู่นะครับแต่เราใส่อันเดียวก็ได้นะครับไม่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 ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียส ต่อมาคือคำอธิบายนะครับ คำอธิบายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือการที่เราพรรณนาแล้วกันเรียกว่าพรรณนาอธิบายว่าเพจเนี่ยคืออะไรเราทำอะไรแต่คีย์สำคัญที่สุดก็คือมีคำว่าชื่อสินค้าที่คุณขายเข้าไปด้วยนะฮะเอ่อขอขออันหนึ่งมีชื่อสินค้าที่คุณขายเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับคำอธิบายนิดนึงเพื่ออะไรก็คือเป็นการย้ำเออเป็นการย้ำว่าฉันต้องการติด
อืม
เอส โอ คำนี้นะใน Facebook นะเอออะไรอย่างนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับร้านขายต้นไม้มงคลมีหลากหลายให้เลือกอ่าโดยร้านใบบุญอ่ะส่งฟรีทั่วประเทศอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้คร่าวๆเนาะแต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วก็คุณลองไปเขียนคำพวกแบบที่แบบหาอะไรที่มันดูแบบเฮ้ยเราจะขายอะไรเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเรามีฟังก์ชันหรือมีการบริการอะไรให้กับลูกค้าเราก็เขียนไปเถอะครับแล้วก็หรือถ้ามันมีมาตรฐานอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการอธิบายตัวเองก็คือเป็นที่แบบ อวดให้ลูกค้ารู้ว่า
เวลาลูกค้าเข้ามาในเพจก็จะเห็นว่าเราอะเป็น มีรายละเอียดยังไงมากกว่าชื่อเพจ
ใช่ ใช่นั่นแหละก็คือใส่ไปเถอะนะครับคือหลายคนไม่ใส่ก็ เออมันก็พลาดโอกาสบางอย่างไปแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันดังนั้น ใส่ดีกว่าไม่ใส่แล้วก็มันเป็นการเน้นย้ำด้วยแหละว่าเออจะให้คน search มาเจอซื้อ search ชื่อสินค้าเราอ่ะมาเจอมาเจอเพจเราได้ นะครับอ่ะทีนี้เราใส่ตรงเนี้ยสามส่วนเสร็จแล้ว เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินคำว่าสร้างเพจตรงด้านล่างซ้ายนะครับกดไปเลยกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปก็จะให้ใส่เป็นตัวของ นี่ครับรายละเอียดติดต่อนะครับเอ่อตรงนี้ใส่ได้ไหมอ่ะ ก็ใส่ได้ก็ดีอ่ะเว็บไซต์เนี่ยก็ถ้าไม่มีข้ามไปก่อนอ่าเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะฮะเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีก็
อืม ถ้าจะมี Telesales ก็ให้ใส่เข้าไป
ใช่ใช่ถ้าไม่มีข้ามไปก่อนได้เหมือนกันนะครับเนี่ยหาอันที่เขียนว่าไทยนะอย่าใส่ผิดนะครับอ่าคือถ้าแบบเป็นอเมริกาเนี่ยก็เขาโทรไปเขาโทรไปอเมริกาเลยนะนะใส่ไทยแล้วก็เบอร์เบอร์โทรของเรานะครับอีเมลใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเบอร์โทรก็ควรจะใส่นะครับเอาจริงๆแล้วถ้าเราทำธุรกิจเพราะมันก็มีกลุ่มคนที่ต้องการโทรมาสอบถามนะครับดังนั้นเบอร์โทรต้องจำเป็นอยู่
อืม
นี้ตำแหน่งที่ตั้งก็คือการใส่ หน้าร้านของเราเนี่ยแหละว่าหน้าร้านเราอยู่ที่ไหนแต่ถ้าใครไม่มีหน้าร้าน เออจำเป็นต้องใส่ไหมก็เอาจริงๆนะครับบ้านคุณก็ใส่ได้จริงๆแล้วการมีตำแหน่งที่ตั้งอ่ะมันเหมือนเป็นการที่ยืนยันให้รู้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรามีตัวตนจริงๆ การที่ไม่ใส่ที่ตั้งเนี่ยเออลูกค้าจะรู้สึกแบบเออมัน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 ไม่มีหน้าร้านสองคือมันดูไม่
ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะด้วย
เออมิจฉาชีพเยอะมันไม่มีไม่มีตัวตนอ่ะเรียกว่าไม่มีตำแหน่งที่ตั้งเรียกว่าไม่มีตัวตนพอไม่มีตัวตนปุ๊บมันจะทำให้คนระแวงเยอะดังนั้นดังนั้นเราเอาที่บ้านเราเนี่ยใส่เข้าไปก่อนเนี่ยที่ตั้งที่อยู่ที่ไหน จังหวัดอะไรแล้วก็เนี่ยครับแปะรหัสไปรษณีย์ใส่ให้ครบนะครับสามช่องเนี่ยแล้วก็ตัวข้างล่างนี้ก็คือเป็นเวลาทำการเวลาทำการอะไรคือเวลาทำการที่เราสามารถตอบแชทได้อ่า
อืม
เวลาที่เราตอบแชทได้นะครับเปิดยี่สิบสี่ก็ได้ก็คือถ้ามีแอดมินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือจะเปิดเฉพาะช่วงเวลาก็ได้อ่ะถ้าเปิดเฉพาะช่วงเวลาเนี่ยคุณกดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้อ่ะคุณก็เลือกเลยอ่ะสมมุตินะคุณแอดมินมีมาเริ่มตอบตอนแปดโมงคุณก็เลิกใส่เลิกเปิดแปดโมง ในวันจันทร์ถึงอ่ะสี่ทุ่มอ่ะสมมติถึงสี่ทุ่มนะ ก็เริ่มถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็ใส่วันไปได้นะครับอ่ะ วันวันอังคารปุ๊บก็เป็นแปดโมงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ใส่ไป ครับอันนี้ก็เป็นการกำหนดวันแต่ถ้าใครขี้เกียจนะครับก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ประมาณนี้อ่ะเสร็จแล้วคุณก็กด
แต่ว่ามันจะโดนเตือนอยู่นะ ถ้าไม่ตอบนะ
ใช่ใช่มันจะโดนเตือนใช่ถ้าไม่เตือนมันก็จะโดนเตือนระยะเวลาคุณ ตอบช้าลงอะไรอย่างนี้อ่ามันก็มีมีผลอยู่นะครับถ้าเกิดเปิดเป็นยี่สิบสี่นะครับเอาที่ใครสะดวกแบบไหนก็เอาตามนั้นนะครับตรงนี้ไม่ได้ฟิกอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีผลแค่ตรงไอ้ที่ลูกค้าที่เปิดเข้ามาหน้าเพจของคุณอ่ะมัน มันก็จะมีเตือนเฉยๆแหละว่าเออเพจเนี้ยตอบตอบตอบลูกค้าทุกหนึ่งชั่วโมงเพจนี้ตอบลูกค้าภายในห้านาทีอะไรเงี้ยมันจะมีขึ้นอย่างนี้อยู่
อา มันจะมีเตือนอยู่
ดังนั้น เออมันก็ระวังแล้วกันอันนี้มันก็มีผลไหมก็มีผลต่อต่อลูกค้าที่แบบเห็นแล้วรู้สึกว่าเราทักช้าอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมาเรากดถัดไปนะครับล่างซ้ายเนี่ยมันก็จะมาหน้าในส่วนตัวของเอ่อตัวของใส่รูปโปรไฟล์หรือ cover นะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ ให้ไปทำถ้าใครไม่มี ตัวของรูป cover ก็เอ่อรูปโปรไฟล์อ่ารูปโปรไฟล์ก่อนก็คือ ไปถ่ายรูปตัวสินค้าคุณมาก่อนก็ได้อ่าเอารูปสินค้าคุณมาใส่อ่ะนี้กดไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นหน้าแบบนี้ละอ่ะทีเนี้ยตรงเนี้ยมันก็ให้เอาไปเอารูปโปรไฟล์มากับรูปหน้าปกเนาะสมมุติเอารูปโปรไฟล์เนี่ยผมก็กดไป
เพิ่มรูปโพรไฟล์
อ่ะสมมุติเอ่อเอาอันไหนดี อันนี้แล้วกันอ่ะนี่รูปโปรไฟล์ อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ละคุณแค่แค่กดเนี่ยกดกดด้านซ้ายเนี่ยเพิ่มเพิ่มรูปโปรไฟล์เนาะ แล้วกดเลือกไปเนี่ยอย่างนี้ก็ได้แล้วก็อ่ะหน้าปกอ่ะกดเพิ่มรูปโปรไฟล์อ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปปึ้ง อย่างนี้ เนี่ยคุณก็จะได้แล้วอ่ะเนี่ยได้ทั้ง
อืม
โปรไฟล์และทั้งเอ่อรูป cover
คัฟเวอร์
อ่าแต่ถ้าใคร อ่ะรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง cover เนี่ยมันไม่ตรงเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ตรงด้านซ้ายแล้วตรงช่องสี่เหลี่ยมล่างเนี่ยคุณสามารถจับลากได้อ่าจับลากขึ้นลงได้ว่าเออให้ตรงๆแบบนี้นะครับได้เหมือนกันทีนี้ถ้าแบบใครยังไม่มีรูปไม่มี cover อยากสร้างไว้ก่อนได้ไหมก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลบก่อนเนี่ยคุณก็ปล่อยอย่างเงี้ยแล้วกดถัดไปได้เลยก็ข้ามไปได้เหมือนกันนะครับพอกดข้ามไปเงี้ยมันก็จะมาหน้าต่อมานะครับมันก็ขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้มันก็เป็น WhatsApp ซึ่ง WhatsApp เราไม่มีแล้วเราก็กดข้ามไปนะครับเชิญเพื่อนต้องเชิญไหมก็เอาตรงๆนะผมไม่ไม่เชิญเลย
เออเพราะว่ามันไม่ตรงกลุ่ม
ผมไม่เคย เออมันไม่ตรงกลุ่มนะครับผมผมเป็นคนคนหนึ่งอ่ะที่ทำเพจแล้วไม่เชิญไม่เชิญใครให้มากดเพจ
ไม่เชิญใครเลย
ไม่เชิญใครมากดเพจกดไลค์เพจเลยเพราะว่าคือสมมุตินะครับเราขายต้นไม้ต้นไม้มงคลแต่เขาไม่มีความสนใจเขาไม่เขาไม่มูกับเราอ่ะ คุณเชิญไปอ่ะมันมันไม่มีผลอะไรเลยเขาอาจจะกดมาอ่ะเขาอาจจะกดเป็นกำลังใจให้คุณอ่ะแต่ว่ากดมาให้กำลังใจคุณอ่ะมันก็เหมือนแบบเอะคุณก็เหมือนแบบ
อืม เอไอมันเรียนรู้อีกอะ
เออให้ เอ ไอ เรียนรู้อีกว่าเออเนี่ยคุณต้องการลูกค้ากลุ่มนี้พอคุณไปยิงโฆษณาปุ๊บลูกค้ามันก็มั่วอีกอ่ะอันนั้นมีผลนะครับดังนั้นไม่เชิญนะครับผมไม่เชิญหรอกทีนี้กดถัดไปด้านซ้ายนะครับตรงนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนเนาะก็ถ้าคุณจะเปิดเงี้ยก็ติ๊กถูกทั้งสองอันได้เลยนะครับให้เปิดนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีเพจเยอะไม่อยากให้ขึ้นแจ้งเตือนบนโปรไฟล์ก็ กดปิดไปนะครับอ่ะอันนี้แล้วแต่นะแต่มือใหม่ก็ถ้าตอบเองอ่ะก็แนะนำให้เปิดนะครับแนะนำให้เปิดเนาะมันจะได้เห็นแจ้งเตือนนะครับ นี้กดเรียบร้อยตรงล่างซ้ายเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นห้าขั้นตอนนี่คือการสร้างเพจเนาะอันเนี้ยก็คือจะเป็นหน้าเพจละนะครับนี่หน้าเพจเนี่ยสมมุตินะถ้าเราไม่ได้ใส่รูป cover หรือรูปโปรไฟล์เนี่ยอ่ะให้เราเลื่อนมาข้างบนสุดเนี่ยแล้วก็เลือกเลื่อนมาตรงไอ้กล้องนะครับกล้องตรงกลมๆเนี่ยกดกล้องไป นะครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับแล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์ของคุณเนี่ยแหละ นะครับอ่ะนี่ก็คือการอัปโหลดใหม่นะครับแล้วก็กดบันทึกไปถ้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ตรงเนี่ย หรือแบบมันมันมันห่างเกินไปเนี่ยตรงเนี้ยมันปรับได้นะครับเนี่ยซูมไปก็ได้หรือขยายออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะ แล้วก็กดบันทึก ปึ้ง อืมอันนี้ง่ายๆเลย อ่ะได้รูปได้รูปโปรไฟล์แล้วอ่ะรูป cover ล่ะอ่ะเขากดตรงที่เพิ่มรูปหน้าปก กดเลือกรูปหน้าภาพรูปภาพหน้าปกนะครับอ่า นี่อันนี้คือรูปรูปโปรไฟล์ที่เราอัปโหลดไปแล้วแต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราจะใช้รูปใหม่เลยอ่ะกดออกมาแล้วกดเพิ่มรูปหน้าปกนะครับกดอัปโหลดรูปภาพอ่าแล้วก็เลือกรูปหน้าปกไป แบบนี้ อ่ะนี้ก็เรามันก็จะอัปโหลด cover มาแล้วอ่ะทีนี้ถ้ามันไม่ตรงเอาเมาส์มาชี้ตรง cover ตรงนี้นะครับเนี่ยเอาเมาส์มาชี้ตรง cover ตรงนี้ แล้วกดเลื่อนขึ้นลงได้อ่ะกดเลื่อนขึ้นลงได้แล้วกดบันทึกเปลี่ยนแปลงอ่าด้านบนขวานะ ก็จะได้รูป cover แล้วนะครับประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ cover กับโปรไฟล์ทีนี้เลื่อนมานิดนึงอ่ะเลื่อนมานิดนึง อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงเลื่อนเลื่อนมาตรงเนี้ยตรงที่แนะนำตัวเนี่ยมันก็ได้ขึ้นเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ แนะนำให้ทำอะไรอ่ะให้เรามาตรงกดตรงนี้ครับแก้ไขรายละเอียดอ่ะให้กดแก้ไขรายละเอียด
อืม
อ่ะมันจะขึ้นอะไรบ้างอ่ะหนึ่งนะครับอ่ะบางทีเนี่ยที่อยู่คุณไม่ขึ้นเนี่ยอ่ะคุณก็มากรอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สองนะครับอ่ะลองรีเช็คว่ามันขาดอะไรบ้างอ่ะ สมมุติเรามีตัวของ ไลน์ โอ เอ นะครับ ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็กดไปเนี่ยลิงก์โซเชียลนะครับอ่ะตัวเนี้ยมันไม่ได้เปิดใช่ไหมเรากดตัวนี้ครับอัปเดตข้อมูลของคุณเนี่ยล่างล่างซ้ายของหน้าหน้าต่างเนี่ย มันจะมีข้อความอัปเดตข้อมูลของคุณเนี่ยกดเข้าไป มันจะเปลี่ยนมาอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้านี้อ่ามันจะเปลี่ยนมาหน้านี้นะครับถ้าสมมุติบางคนเนี่ยต้องการเพิ่มหมวดหมู่อ่ะคุณก็มากดตรงหมวดหมู่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีไอคอนดินสอเนี่ยกดได้ แล้วก็เพิ่มหมวดหมู่จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเพิ่มอันใหม่นะครับต่อมาก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็เพิ่มอีเมลอะไรเนี่ยแล้วก็ที่อยู่เพิ่มพื้นที่นะครับอ่ะทีนี้เลื่อนมาหาตรงนี้เพิ่มลิงก์ทางโซเชียลเนี่ยตรงเว็บไซต์และลิงก์ทางโซเชียลเนี่ยตัวข้อความที่เป็นสีน้ำเงินนะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับลิงก์เพิ่มลิงก์ทางโซเชียลกดไป อ่ะจะเป็นแบบนี้ละอ่ะแล้วกดปุ่มเพิ่มลิงก์ทางโซเชียลอีกทีหนึ่ง อ่ะ มันจะเจอแบบนี้นะครับอ่ะมองตรงด้านขวาดูนะครับมันมีคำว่า Instagram เนี่ยให้เรากดไป เนี่ยมันก็จะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆที่มันมีนะครับอ่ะสมมุติเราเป็น ไลน์ อ่ะเราก็กดเลือก ไลน์ แล้วก็ ใส่ลิงก์ของ ไลน์ ก็ได้นะครับหรือ assign ไอ เอ่อ Premium ไอ ดี หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคก็ กดบันทึกไปจบ เนี่ยก็ได้ละ ไลน์ นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะหรือถ้าจะทำเพิ่มมากดดินสอ เนี่ยแล้วกดเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล อ่ามี Instagram ก็คุณก็ใส่เอ่อ at sign Instagram ชื่ออะไรของคุณเข้าไปนะครับมี TikTok ก็ใส่ TikTok อะไรอย่างนี้นะครับหรือมี YouTube ก็ใส่ YouTube ไปนะครับได้หมดนะครับตรงนี้ก็มาใส่ตรงนี้นิดนึงนะครับส่วนข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับเพิ่มช่วงราคาก็คือราคาที่คุณคุณขายของนั่นแหละถูกแพงอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรปัจจัยสำคัญหรอกครับอ่ะตรงนี้นะแล้วก็ภาษาอ่าเพิ่มภาษาเนี่ยก็เป็นการเน้นย้ำว่าเออคุณต้องการลูกค้ากลุ่มไหนแล้วกันนะครับก็ใส่ไปนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้อ่ะนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้เรากดบันทึกไปนะอ่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะครับนี่คือตั้งค่าประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากอย่างอื่นต้องด้วยไหมก็ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับคือคือไม่ต้องตั้งอะไรแล้วประมาณนี้ครบครบ
ง่าย ๆ
เออครบแล้วอ่ะเรียกว่าครบครบหมดแล้วเนี่ยครับเนี่ยพวกนี้มันไม่จำเป็นเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ต้องใช้นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรต้องใช้เลยนะครับดังนั้นการสร้างเพจคือแค่นี้แหละนะครับที่เหลือก็คือ
เสร็จแล้วก็ เอ่อ ทำคอนเทนต์
อ่า อ่าที่เหลือก็ทำคอนเทนต์นะครับมานั่งทำคอนเทนต์เอานะครับอ่ะเนี่ยอันนี้ตรงนี้มันจะมีคะแนนของเพจอยู่ก็ทำให้เต็มได้ไหมอ่ะทำให้เต็มได้ยิ่งดีนะครับตอนนี้มันแค่เป็นสีส้มเพราะผมไม่ได้กรอกอะไรหลายๆอย่างเนาะแต่ดังนั้นเราก็ไปกรอกอะไรให้ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราโพสเขียนโพสต้อนรับปุ๊บเนี่ยคะแนนตรงนี้ก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยเชื่อมต่อ
ประมาณ
Instagram ถ้าเรามี Instagram ด้วยก็มันก็จะทำให้คะแนนดีขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้วิธีการสร้างเพจนะครับ